ใบก็ค่อนข้างหลาย ว่าสิเอามาตัดแต่งกิ่งค่ะ ว่าให้ใบเพิ่นออกไปนำแหน่ แบบใบแก่ๆ แบบมันจั่งสิได้แตกยอดน่ะแหมค่ะ สิเอามา สิเฮ็ดลองเบิ่ง คือบักพริกอะค่ะ บักพริกต้นเราใหญ่ๆ อะค่ะ ก็เลยสิเอาเป็นแนวทางเดียวกัน ลองเบิ่งว่าสิออกมาแบบใดอะค่ะ เขาสิแตกกิ่งออกบ่จั่งใดนี่นะคะ เพราะว่ากิ่งแบบแก่ๆ ที่แบบเหลืองๆ ก็ค่อนข้างหลายอะค่ะ เราบ่ได้มาตัดจักเทื่อ สิตัดออกเบิ่ง เพราะว่าเพื่อที่ให้เขาแตกยอดออกค่ะ ใบค่อนข้างหลายค่ะ ใบแก่ๆ แบบนี้ค่ะ ใบแบบลักษณะนี้ค่อนข้างหลาย แบบมันก็เลยเฮ็ดให้สวยกับใบ แต่ว่ายอดอิหยังเขาบ่แตก เขาแตกได้แต่ข้างบนนะคะ เพราะว่าเราตัดไปเรื่อยๆ แล้วเขาได้แต่แตกได้แต่ข้างบน ข้างล่างเขาบ่แตกอะค่ะ ก็เลยสิมาตัดเบิ่ง เพื่อที่จะให้ยอดใหม่เพิ่นออกนำนะคะ ข้างล่าง ท้ายๆ ละ ท้ายๆ ใต้กิ่งจั่งซี้ ใต้โคนเขาจั่งซี้นะคะ สิได้ออก ส่วนมากสิสวยกับใบค่ะ ใบอะหลายแฮง ใบแก่ๆ สีเหลืองๆ แหน่ เราก็บ่ได้มาตัดเนาะ ปลูกแต่ผักค่ะ ปลูกแต่ผักก็เลยบ่ได้ตัดนาน มื้อนี้ได้โอกาสได้มาตัดเขาค่ะ เบิ่งว่าเป็นแบบใด เป็นแปนแบบนี้เลย เอาแบบเป็นแปนแบบนี้เลย ตัดออกบักอย่างหลายค่ะ หลายแฮง มาเบิ่งค่ะ เดี๋ยวสิเป็นแบบใด ก็ท่าติดตามเบิ่งเด้อค่ะ